สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรากลับมาพบกันต่อนะครับเมื่อกี้มีแวะไปนะครับบริการลูกค้านะครับ Honda Civic นะครับก็เดินทางมาจากระยองเลยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับก็คุยกันเรียบร้อยรู้เรื่องก็มาติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับคลิปก่อนหน้านะครับตัวนี้เรากลับมาพบกันต่อนะครับก็จะเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้ว นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นลาย ที อี สามสิบเจ็ดนะครับเป็นล้อเทียม นะครับไม่ใช่ล้อแท้ถามว่าแล้วล้อแท้ดูยังไงนะครับล้อแท้แบรนด์เนี้ยเจ้าของอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแบรนด์จะต้องผลิตในญี่ปุ่นตัวเนี้ยมันมันไม่ใช่ Japan นะครับมันเป็น Japan ธรรมดาถ้าเป็นล้อแท้ นะครับตรงขอบเนี้ย มันจะต้อง made in Japan นะครับอย่างแรกเลยนะวิธีดู นะครับผลิตในญี่ปุ่นนะครับอันนี้ Japan เฉยๆนี่ล้อเทียมนะนะครับเวลาผมนั่งรถไปตามท้องถนนผมเห็นล้อใส่ล้อลูกค้าหรือล้อท่านใดใส่ล้ออะไรเนี้ยผมก็มองดูตรงเนี้ย ผมก็จะรู้นะครับว่าล้อตัวนั้นแท้หรือเปล่านะครับมองดูก็รู้แล้วแล้วเวลาล้อแท้รายละเอียดมันจะครบ อันนี้ไม่แท้แต่รายละเอียดก็มีให้นะครับราคาถ้าถามว่าต่างกันเยอะไหมล้อแท้ก็ถ้าขอบใหญ่ก็เป็นแสนนะ นะครับเป็นแสนเพราะว่ามันเป็นล้อฟอสนะครับล้อฟอสคืออะไรก็คือการไล่อากาศออกนะครับ จากมวลนะครับของล้อแม็กนะครับให้เหลือแต่โลหะเพียวๆนะครับมันก็จะตัดเรื่องน้ำหนักออกไปได้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเบาแล้วก็แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นล้อที่ขึ้นรูปธรรมดานะครับเอาหน้าตามานะครับไม่ต้องจ่ายเป็นแสนก็เท่ได้นะครับถ้าเป็นล้อพวกนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างแปดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตสามสิบ นะครับออฟเซ็ตสามสิบนะ นะครับอ่าล้อนะครับผลิตนะครับเมื่อปีหนึ่งแปด นะครับเมื่อปีหนึ่งแปดนะ อ่าเดือนสิบ นะครับเดือนสิบนะปีหนึ่งแปด นะครับก็ล้อตัวนี้ผลิตมาก็มาสี่ปีแล้วโดยประมาณนะครับก็เป็นงานทั่วไปนะครับงานทั่วไปนะครับอ่าเป็นล้อแฟชั่นลายยอดนิยมนะครับล้อตัวนี้ส่วนใหญ่ก็ใส่กับกระบะนะครับอ่าสวยงาม นะครับล้อรุ่นนี้นะครับจะมีพี่น้องร่วมรุ่นอีกสองลายนะครับก็คือ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับกับ อาร์ อี สามสิบ นะครับหน้าตาเป็นไงท่านลองไปค้นหาดูได้นะครับล้อตัวนี้ตอนเปิดตัวมาจะมีสามแบบ นะครับมี ที อี สามสิบเจ็ด คือลายนี้ นะครับ อาร์ อี สามสิบ จะเป็นลายก้านคู่ นะครับแล้วก็ ซี อี ยี่สิบแปด ที่เขาเรียกลายดาวนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะชอบลายไหนนะครับถ้าเป็นล้อแท้มันฟอสทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเป็นล้อทั่วไปก็มันจะเป็นการขึ้นรูปธรรมดาอย่างที่ผมบอกนะนะครับแต่ว่าราคาก็ถูกกว่ากันถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ใช้ได้ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ